ใช้คำนี้路上顺利吗นะคะทุกอย่างราบรื่น หรือนะเพิ่งผ่านมาหมาดๆนะถามว่าการสอบราบรื่นไหม怎么说呢
考试顺利吗？考试顺利吗？
考试แปลว่า สอบเราซื้อถามนักเรียนว่า考试顺利吗สอบราบรื่นไหมคะ ต้องถามชิ่งหมิงค่ะราบรื่นไหมคะ顺利吗ลื่นเลยใช่ไหมคะลื่นไปหมดเลย คะแนนลื่นไปหมดเลยใช่ไหมคะ คนอื่นราบรื่นนะชิ่งหมิงคือลื่นใช่ไหมคะลื่น โอเค考试顺利吗นะคะทุกคนตอบว่าไงคะ顺利สอบราบรื่นนะคะ เมื่อกี้เราซื้อลืมถาม1 ชั่วโมงทำทันไหมคะกับ ปริมาณจำนวนข้อสอบ ทัน มีใครที่แบบว่า10 นาทีเสร็จแล้วมีไหมคะเสร็จก่อนครึ่งชั่วโมงมีไหมคะ มีเหรอคะเสร็จก่อนครึ่งเวลา เหรอคะ เสร็จนี่คือแบบว่าทำหมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะโอ้โหเยี่ยมมาก ไม่เดี๋ยวข้างหน้าจะได้เพิ่มปริมาณขึ้น โอเคนะคะ 顺利นะคะ顺利考试顺利การสอบราบรื่นนะคะ โอเคถัดไป 上车แปลว่า ขึ้นรถนะช่างนะคะ เชอแปลว่ารถนะอยู่ในคำถัดไปคำสุดท้ายนะคะช่างแปลว่าขึ้นนะคะ เหมือนเรา ถ้าเราลงรถล่ะคะตรงกันข้ามช่างจะตรงข้ามกับอะไร ในภาษาจีนค่ะถ้าสมมติว่านักเรียนเจอคำว่าช่างนะคะในคำศัพท์อะไรก็ตามคำที่ตรงกันข้ามของมันมันจะใช้คำว่าเซี่ย นะคะ คือมันไม่ได้แปลว่าลงเสมอขึ้นอยู่กับคำศัพท์ที่จะมาคู่กับมันมาใช้กับมัน ช่างกับเซี่ยเป็นคำที่ตรงกันข้ามอยู่แล้วตัวอักษรก็เห็นชัดๆใช่ไหมคะ อันนี้อยู่บนอันนี้อยู่ล่าง ช่างเชอคือขึ้นรถใช่ไหมคะเซี่ยเชอคือ ลงรถนะคะ สมมติว่าเราซื้อบอกว่าเราซื้อขึ้นรถที่กรุงเทพ ขึ้นรถที่กรุงเทพพูดไงคะ เราซื้อ 在สถานที่อยู่ข้างหน้า กรุงเทพเราเรียนเนี่ยค่ะคำว่ากรุงเทพภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ ม่านกู่ ม่านกู่จ้างเราซื้อ เสียเสียม่านกู่ 在前面。
ประโยคอย่าลืมนะคะเราเรียนเกี่ยวกับสถานที่มาแล้วถ้าเป็นประโยคภาษาจีนนะคะสถานที่อยู่ข้างหน้านะคะการกระทำกริยาอยู่ข้างหลังโอเคเอาใหม่เราซื้อขึ้นรถที่กรุงเทพพูดว่าไงคะ เราซื้อ
在
ใจ
曼谷上
上车ขึ้นรถ上车นะคะ
车。
ต้องมีคำว่าใจด้วยใช่ไหมคะเป็นคำบอกสถานที่ถ้ามีสถานที่จะมีคำว่าใจอยู่ที่นั่นเองใช่ไหมโอเคเราซื้อใจม่านกู่ช่างเชออ่ะคราวนี้เสร็จแล้วนั่งรถมาเรื่อยๆนะคะเดินทางมาเรื่อยๆลงรถเราซื้อลงรถที่หัวหินพูดไงคะ
在在
ใจ
华新下车。
จริง โอเคงั้นค่ะ
老师在华新下车。
เราซื้อใจหัวสินเชียเชอเราซื้อลงรถที่หัวหินนะคะโอเคคำว่าช่างกับเชี่ยจะตรงกันข้ามกันเราอยู่ในห้องเรียนคำศัพท์ที่อยู่ในห้องเรียนจะมีคำนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเรียนเสร็จแล้วเลิกเรียนแล้วคือพูดคำว่าอะไรคะ เซียเคอร์ดีมากเซียตัวนี้ค่ะเซียเคอร์
下课。
เซียเคอร์คือเลิกเรียนแล้วไม่ได้แปลว่าลงแล้วนะคะเพราะนั้นก็ต้องอยู่ที่กรรมที่ตามหลังมันด้วยว่าเป็นคำประเภทอะไรนะคะ โอเคเพราะนั้นตรงกันข้ามกับเซียเคอร์คืออะไรคะ
上课。
ช่างเคอเหมือนตอนนี้我们上课ใช่ไหมคะพวกเราเรียนอยู่นะช่างเคอเข้าเรียนอยู่ โอเคนะคะช่างเชอกับเซียเชอ โอเคถัดไปนะคะคำสุดท้าย คำที่9เชอนะคะจริงๆแล้วคำว่าเชอเป็นคำสองพยางค์ในภาษาจีน แปลว่ารถที่ไหนภาษาจีนใช้คำว่าชี่เชอใช่ไหมคะ
汽车。
ชี่เชอรถยนต์นั่นเองถ้าเรียกตาม ความหมายภาษาไทยคือรถยนต์นั่นเองนะคะ ภาษาพูดเราเรียกสั้นๆว่ารถใช่ไหมชี่เชอ ชี่เชอ โอเค คราวนี้คำกริยาสำหรับรถใช้อะไรบ้างคะ เมื่อกี้เราช่างเชอไปใช่ไหมขึ้นรถใช่ไหมคะ ขับรถว่าไงคะ ขับรถ ใครเชอ
开车。
ใครเชอ ใครเชอแปลว่าขับรถนะคะขับรถ อะไรคะ เชี่ยเชอแปลว่าลงรถ <laughs> อันนี้รู้สึกรับสัญญาณไม่ค่อยดีดีเลย์ โอเคนะคะ 开车หมายถึงขับรถเป็นกริยานะคะ 开 จริงแล้วคำว่า 开 นี่เป็นกริยาที่ กว้างมาก นะขึ้นอยู่กับกรรมที่ตามมาด้วยเช่นกันถ้าใช้หลังคำว่าเชอแปลว่าขับแต่ถ้าเกี่ยวกับพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายแปลว่าเปิด นะคะแปลว่าเปิด โอเคเพราะนั้นต้องอยู่ขึ้นอยู่กับคำนามที่ตามหลังด้วยนะคะ 开车ขับรถ โอเคคำศัพท์ผ่านไปนะคะ มาดูชื่อเฉพาะสองชื่อสุดท้าย เป็นตัวละครในช่วงบทที่5เป็นต้นไปหลี่เทียนหลงนะคะหลี่เทียนหลง他姓什么他姓什么
姓什么？姓แปลว่าอะไร
他姓什么他姓หลี่ เรียนแล้วใช่ไหม他姓หลี่แซ่หลี่ เขาเป็นผู้ชายผู้หญิงคะเดาได้ไหม ผู้ชายเพราะว่าอะไรคะ
为什么？
ฮะ หลี่ หลงหลงใช่ไหมคะหลงหลงแปลว่า
มังกร
มังกร มักจะใช้เอาสิ่งนี้มาตั้งชื่อให้กับผู้ชายใช่ไหมคะเฉิงหลงเฉิงหลง ถูกต้องโอเคด้านหลังคำว่าหลงคือตัวนี้นะคะนี่คือตัวเต็มนะคะ ของคำว่าหลงนี่คือตัวเต็มแต่ว่าตัวย่อเหลือแค่นี้แล้ว นะคะ โอเค ถัดไปติงซิ่วเหมย ติงซิ่วเหมย他姓什么ติงติงซิ่งติงนะคะ他叫ติงซิ่วเหมยนะคะติงซิ่วเหมยเป็นผู้ชายผู้หญิงคะ รู้ได้ไง
หา
เหมยเหมยเหมยมันคนละตัวกันออกเสียงไม่เหมือนกันด้วยเหมยคนละตัวเหมยนี่ก็เหมยชื่อ什么
美แบบเสียงสามอ่ะ
เหมยนั้นที่แปลว่าสวยเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะอันนั้นเสียงสามด้วยนะคะ เหมย แต่ว่าเดาถูกทางมาถูกก็คือเป็นผู้หญิงนะคะติงซิ่วเหมย โอเคซิ่วในพยางค์ที่สองของชื่อเขาเนี่ยนะคะดูในสไลด์นิดนึงนะคะซิ่ว ซิ่วแปลว่าสวยเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นก็เดาได้ว่าเป็นผู้หญิงนะคะใช้ตั้งชื่อสำหรับผู้หญิงติงซิ่วเหมย เหมยหมายถึงพวกอะไรนะคะ
梅花
เหมย ภาษาไทยเรียกว่าพวก จะใช้คำว่าอะไรอะค่ะ พวกบ๊วยอะค่ะเป็นผลไม้อะค่ะนะคะดอกเหมยอะค่ะดอกเหมย นะคะ
梅花。
โอเคผ่านไปคำศัพท์เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์หนึ่งรอบแล้วก็เราจะมี ทดสอบนิดนึงคำศัพท์ว่า 8-9 คำจำได้ทันทีหรือเปล่า โอเคอิชิตูอ่านพร้อมกัน เอาใหม่เอาใหม่ไม่พร้อมเลยค่ะ แปลว่า โอเคดีมากดีมากเดี๋ยวเราขอตัวแทนสองคนละกันฝั่งละคนอ่านคำศัพท์อีกหนึ่งครั้ง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ4ใช่ไหมคะซื่อเฮาซื่อเฮาใครคะ ซื่อเฮา อ่ะ เจียฉี อ่ะส่งไมค์ให้เจียฉี เจียฉีอ่าน9คำเลยนะคะ
เซียนเฉิง คุณนาย
先生，先生。
เซียนเฉิง คุณนาย ฮ่วนหยิน ยินดีต้อนรับ เสี่ยวเจีย
小姐。
เสี่ยวเจีย คุณนางสาว หลาย มา เจีย รับ ลู่ชาง ระหว่างทาง อันนี้อะไรวะ ชุนหลี
顺利。
ชุนลี่ ราบรื่น ฉางเชิง ช่างเชิง
上车。
ขึ้นรถ เชิง รถ
โอเคค่ะขอให้คนหนึ่งฝั่งนี้เจียฉีให้ใครดีคะ ใครคะเจียฉี หัวหน้า หัวหน้าดูหน้าตายังอิดโรยอยู่เลยนะเนี่ย หายดีแล้วใช่ไหมคะ
เซียนเชิง
เซียนเฉิง
เซียนเฉิง คุณนาย หวนหยิ่ง
欢
ฮ่วนหยิง
欢迎。
ฮ่วนหยิง ยินดีต้อนรับ
เสียงไม่ต้องเสียงขึ้นจมูก
嗯，欢迎。
มาก ต่อไปค่ะ
เสี่ยวเจี้ยน เสี่ยว
小姐，
เฉียวเจี๋ย
小姐。
เจีย คุณนางสาว หลาย มา เจีย รับ ลู่ฉาง
ลู่上
ลู่ช่าง
路上
ลู่ฉาง
路上。
ระหว่างทาง ชุน ฉุนลี่
ชุนลี่
顺利。
ชุนลี่ ราบรื่น ช่างเชิง ขึ้นรถ เชิง รถ
嗯。
โอเคได้ยังคะได้ยัง เดี๋ยวปิดหนังสือทดสอบหน่อย <laughs> โอเค เราคงใช้เวลาไม่มากนะคะจะต้องแบบช่วยๆกันแล้ว เดี๋ยวเราซื้อมีสไลด์นะคะแล้วก็เปิดให้นักเรียนดูมีรูปภาพนะคะให้เรียนบอกว่ารูปภาพนั้นเนี่ยคือคำศัพท์อะไรพร้อมไหม ห้ามดูหนังสือนะ ใครได้ก่อนยกมือแล้วกันเดี๋ยวมี ลูกอมมาให้แล้วกัน พร้อมนะคะภาพแรก เสียว ใครได้ออกเสียงชัดๆคำนี้รู้สึกว่ายังหลายๆคนออกเสียงไหมคะ
เสียงเบาเสียงเบา
เซียนเฉิง เซียนเฉิง โอเคเวลาออกจะแบบห้วนๆสั้นๆเซียนเฉิงนะคะสรุปไม่มีคนได้ใช่ไหม ใครได้ ให้เจ้าอ่ะสุดเก๋การใช้เฉย คำที่สองคำที่สอง ใครได้คะ ยังออกเสียงไม่ถูก ต้องให้คนที่ยกมือถึงได้นะ ควานหญิงควานหญิง เมื่อกี้จินลู่ด้วยเมื่อกี้จินลู่จินลู่ ควานหญิงแปลว่า ถือป้ายใช่ไหมยินดีต้อนรับ อันนี้ตอนโอลิมปิก ออกเสียงยังไม่ถูก เอายกมือ
ไม่มีใครถูกเลย
คำนี้รู้สึกจะเป็นปัญหามากในการออกเสียง
<coughs>
ใครจะพูดยกมือ
เสียงสามเปลี่ยนเป็นเสียงสองเสียงสามเปลี่ยนเป็นเสียงสอง
เสี่ยวเจี๋ยเสี่ยวเจี๋ย ทุกคนออกเสียงคำนี้ใหม่ เอาใหม่ออกเสียงใหม่ค่ะเสี่ยวเจี๋ย เสี่ยวเจี๋ย ถึงแม้ว่าพยางค์แรกเป็นเสียงสามบางคนจะไปติดอ่านพยางค์แรกเสียงสามก็เลยทำให้คำนี้ออกเสียงไม่ชัดเวลาเสียงสามเราซื้อบอกแล้วว่าถ้าอยู่ในคำพูดชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วมันออกไม่เต็มเสียงสามออกแค่กึ่งเสียงสามนะคะคือเหมือนคล้ายๆสองเสียงสองเสียวเจี๋ยนะคะเสียวเจี๋ย ถัดไป
不对。
ไม่ใช่ คนที่ยกมือใครคะ
ยกมือยกมือ
เจีย เจีย บางคนบอก รู้นะแต่นึกไม่ออกเจียนะคะอันนี้เป็นภาพที่ในไหนคะใน สนามบิน <laughs> คะ ลู่ช่าง
ใครอ่ะ
ลู่ช่าง
ให้เพื่อนกินหน่อย
ระหว่างทางระหว่างทาง
飞机
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้อาจจะต้องแบบดูภาพแล้วก็อาจจะดูแบบ ภาพรวมทั้งหมดของบุคคลที่อยู่ในนี้เป็นยังไงคะ อะไรคะ ชุนลี แปลว่าอะไรคะ ราบรื่นทำไมใช้คำนี้ราบรื่น กับภาพ อันนี้ต้องให้เจ้าสื่อพูดนิดนึงอันนี้เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรคะอันนี้เหตุการณ์อะไรคะจงกัวเจอสมะ
就是航天嘛，
อันนี้คือเป็นอะไรคะที่ประเทศจีนใช่ไหมคะส่งยานอวกาศออกไปนอกโลกใช่ไหมแล้วก็กลับมา
航天。嗯嗯，
อย่างราบรื่นไงซุนลี่นะคะ โอเค
神九。
ต่อไปนะคะต่อไป ใครอะเสยถ้ามันเรียนเกถ้ามันเรียน
ใครอ่ะ
ช่างเชอนะช่างเชอแต่ว่าในภาพนี้ไม่ได้เชอในที่นี้คือไม่ได้หมายถึงรถแล้วในที่นี้คือเป็นอะไรคะ อันนี้คือรถไฟหัวเชอหัวเชอนะคะ ถัดไป <laughs> ปลอยปลอย โอเคมีอีกถัดไปนะคะต่อไปก็คือ <coughs> ให้เดาคำศัพท์เราจะมีคำศัพท์มาให้แล้วก็มีส่วนที่ขาดหายไปให้เติมว่าส่วนที่ขาดหายไปคืออะไรของคำศัพท์ พร้อมนะคะใครได้ยกมือนะ ฉิงอะไรคะ เอาคำในคำศัพท์มาใช้ ชิงอะไรได้คะ
ใช้คำศัพท์ที่เมื่อกี้เราเรียนอ่ะ
คำศัพท์ที่เราเรียนสามารถใช้คำว่าฉิงอะไรได้ ฉิงหลาย เชิญมา ฉิงอะไรได้อีก
ไม่มี请ไม่มี请来了。 <laughs> เมื่อกี้ใครพูด
ยังไม่ตรงเต็มร้อย ฮะ
啊，对了，这个，
ฉิงช่างเชอ ใช่ไหมคะ ช่างเชอ
这边也对了。
อันนี้ถูกแล้วอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก ช่างเชอฉิงช่างเชอเชิญขึ้นรถ ต่อไปต่อไป
来。
เอาคนยกมือนะคะ ไหลเจียหมาลี่มารับ ต่อไป อันนี้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเลิกเรียนเราไปขายเพื่อน2 เม็ดบาท เอาเงินเข้าห้อง ต่อไปลูกสร้างซุนลี่มานะต่อไปค่ะ
黄老师，黄老师。
หวังเราซื้อ
<laughs>
อะไรคะ หวังอะไรนะ หวังวันหญิงแปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่อันนี้ขวางค่ะขวาง ยกมือ หวางเสี่ยวเจียถูกต้องเหมือนกันข้างหน้าเป็นคำเรียกยกย่องใช่ไหมก็ข้างหน้าจะเป็นแซ่แล้วตามด้วยคำนี้เหมือนคำว่าเซียนเซิงเมื่อกี้ต่อไป อ้าว หลายไทยกัวโอเค อีก คำนี้ ลู่ช่างเหินอะไรคะเหินอะไรคะ เหินอะไรซุนลี่ ต่อไป อันนี้อะไรคะ กวางหญิงกวางหลินต่อไป สุดท้าย ฮะ หลี่เซียนเซิง โอเคยังมีอีกชุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาทำตอนต้นคาบสองแล้วค่อยขึ้นบทสนทนานะคะโอเคไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะไป อมลูกอมให้สบายใจแล้วกลับมาคาบที่สองค่ะพักกันสักครู่ค่ะ